ขณะที่คุณภูมิธรรมเช้านี้ ออกมาติติงรังสิมันต์ โรม หลังจากที่ได้แสดงความส่งข้อความไปอวยพรวันเกิดนายกนะน้อง เอาเป็นว่าคุณภูมิธรรมบอกว่ายังไง คุณรังสิมันต์ โรมไม่ควรจะเป็นนักการเมืองที่วิจารณ์การสร้างความสับสนให้กับประเทศบางเรื่องละเอียดอ่อน อ๋ออันนี้คงจะหมายถึงเรื่องกรณีเกี่ยวกับกัมพูชาใช่ไหมไม่ใช่เรื่องนายกใช่ไหม
คือ ค่ะคือคุณโรมออกมาตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลไม่ฟ้องกัมพูชาเป็นเพราะผลประโยชน์ทับซ้อนของสองตระกูลนักการเมืองหรือเปล่า เรื่องนี้คุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าต้องไปถามคุณโรมว่าสิ่งที่ได้พูดพูดในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงของสภาหรือพูดในฐานะส่วนตัว คือถ้าพูดในฐานะประธานกรรมาธิการน่าจะเข้าใจหลายเรื่องว่ามันมีข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่มานั่งตั้งคำถามแบบนี้ข้อเท็จจริงก็ว่ากันไปแล้วหลายเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แค่หยิบประเด็นใดประเด็นหนึ่งมาตัดสินได้เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับผลประโยชน์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับอีกหลายอย่างดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่หยิบเอาประเด็นใดประเด็นหนึ่งมาพูดแล้วสร้างความไม่เข้าใจ ถ้าสงสัยไม่จำเป็นต้องมาถามออกสื่อมาถามผมมาพบผมได้เลยผมพร้อมชี้แจงให้เกิดความเข้าใจว่าเรื่องไหนมีความสำคัญบางเรื่องมันไม่ควรพูดออกอากาศเพราะว่ามันจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เมื่อวานนี้ฟังจากอาจารย์ อะไรอ่ะ ที่ไปออกรายการอ่ะ พูดถึงประเด็นเรื่อง ICC ไม่ใช่ ICJ นะ ICJ คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งเขมรพยายามจะเอา3ปราสาทกับ1ช่องบกไปขึ้น เราไม่เอา และเราไม่ยอมรับเขตอำนาจของ ICJ
ค่ะ
ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แต่เสียงเรียกร้องขุนโรมก็คือกรณีของศาลอาญาระหว่างประเทศ ให้ฟ้องฮุนเซนฮุมาเนตในฐานะอาชญากรสงครามใช่ไหม ศาล ICC อาญาระหว่างประเทศ เห็นว่า นักวิชาการ คุณอะไรอ่ะ บอกว่ามันมีประเด็นซึ่งรัฐบาลต้องรอบคอบเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็น เกิดการเอาไปฟ้องร้องในศาล ICC มันจึงมีประเด็นเกี่ยวกับการยอมรับเรื่อง เขตอำนาจ แล้วอาจจะถูกฝั่งตรงข้ามทางการเมือง หยิบเอาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อจะให้รัฐบาลนี้มีปัญหา เพราะเท่ากับว่าจะหยิบเอาประมุขของชาติเข้าไปอยู่ในเกณฑ์ของศาลอาญาระหว่างประเทศด้วย
อืม
ซึ่งอาจจะมีคนจ้องอยู่ ในทำนองว่าจะมีคนอ้างว่าไปยอมรับเขตอำนาจที่ว่านี้
อืม
ฟังคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืม
ฟังเสียงคุณภูมิธรรม
ก็ต้องถามคุณรังสิมันต์ โรมว่าสิ่งที่พูดเนี่ยพูดในฐานะประธานกรรมาธิการหรือพูดในฐานะคุณรังสิมันต์ โรมเอง เพราะถ้าพูดในฐานะกรรมาธิการก็น่าจะเข้าใจหลายเรื่องที่เป็น ข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่มานั่งตั้งคำถามแบบนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้อเท็จจริงก็ว่ากันไปอย่างนึงแต่ว่าอีกหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แค่หยิบเอาประเด็นใดประเด็นหนึ่งแล้วมาตัดสินใจได้เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับประโยชน์ของประเทศเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกี่ยวพันกับอะไรหลายๆอย่างเพราะนั้นวิพากษ์วิจารณ์ควรวิพากษ์วิจารณ์จากเข้าใจมุมต่างๆในฐานะนักการเมืองที่คิดว่าตัวเองเป็นนักการเมืองมีคุณภาพไม่ใช่หยิบเอาประเด็นต่างๆและหวังผลทางการเมือง ที่จะก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ นะครับถ้าคุณรังสิมันต์ โรม ไม่มั่นใจหรือสงสัยไม่ต้องถามออกอากาศมาถามผมเลยมาขอพบได้นะครับบอกได้เลยว่ามาขอพบได้และจะชี้แจงให้เข้าใจว่าเรื่องไหนที่สำคัญไม่สำคัญแล้วทำไมการพูดจึงไม่ควรพูดออกอากาศในเรื่องที่เป็นคดีความระหว่างประเทศและเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้าเป็นนักการเมืองที่เข้าใจควรเข้าใจสิ่งนี้
นี่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นคุณโรมนะคะ คุณภูมิธรรมพูดอีกประเด็นหนึ่งด้วยค่ะ เมื่อเช้าก็คือการมอบอำนาจให้ทนายความฟ้องคุณธนพรศรียากูลผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมือง คุณผู้ชมคงจำได้เรื่องตัดขา ที่บอกว่าให้คุณภูมิธรรมลองตัดขาดูอะค่ะ นั่นแหละ เช้านี้คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่ามอบอำนาจให้ทนายความไปยื่นฟ้องคุณธนพรแล้วนะคะ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ทีนี้คำถามก็คือถ้าคุณธนพรขอโทษจะเลิกแล้วต่อกันหรือไม่ เพราะว่าส่วนใหญ่เรื่องการเมืองเนี่ยถ้าเป็นการขอโทษผ่านสื่อมันก็จะยุติกันไป คุณภูมิธรรมตอบคำถามนี้ว่าเป็นเรื่องของทนาย มอบทนายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
แบบที่ส่วนใหญ่ในการฟ้องการเมืองก็คือ ก็จะมีการขอโทษทางหน้าสื่อ7 วันอะไรแล้วก็เลิกแล้วกันไปอะไรเงี้ย
ก็เป็นเรื่องของทนายนะครับมอบหมายทนายไปแล้วเมื่อวาน
ตรงนี้จะพิจารณารายละเอียดด้วยไหมคะเพราะว่าคุณธนพร
ก็อะไรที่เกินเลย เป็นการพูดที่ไม่รับผิดชอบทำลายเกียรติยศเกียรติภูมิของคนอื่น ก่อให้เกิดความสับสนที่เป็นภัยต่อปัญหาของประเทศ ก็คงฟ้องครับ
ที่ผ่านมาในเรื่องทางการเมืองนี่มันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ไม่เคยมีการส่งฟ้องกัน
ไม่จริงครับฟ้องกันมาเยอะแล้ว
เหรอคะ
ไม่จริงว่าไม่มีการฟ้องถ้าไปทำลายเกียรติภูมิครอบครัวเขาหรือตัวเขาเขาก็ฟ้องกันนั่นแหละครับ คือถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไม่เป็นไร แต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่สุจริตหรือนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรรับผิดชอบไม่ต้องถามผู้ที่วิจารณ์นะครับว่า เขาเที่ยววิจารณ์ไปโดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ต้องย้อนไปถามผู้ทำผิดอย่าย้อนถามผู้เสียหาย
นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นความคืบหน้า เดี๋ยวรอดู 10:30 จะเริ่มไต่สวน
ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นหรอกนอกจากตอนต้นเท่านั้นเอง
ใช่เพราะว่าที่ถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์วงจรปิดในบริเวณศาลนะคะก็คือจะเฉพาะภาพกับเสียงในช่วงแรกและช่วงท้ายของการพิจารณาเท่านั้นนะคะถ้าเกิดเริ่มเข้าสู่กระบวนการไต่สวนพยานปากแรกจนถึงพยานปากสุดท้ายในช่วงนี้จะไม่ได้มีการถ่ายทอดค่ะ